ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มีของดีๆนะคะมาแนะนำ นี้เลย Colly Collagen นะคะ หลายๆคนอาจจะบอกว่ารู้จักอยู่แล้ว บางคนก็บอกว่าเคยกินแล้ว น้องแอนแอบเชยอะเพราะว่าเพิ่งเคยได้กินนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเมื่อเดือนที่แล้วว่าไปตากแดดมาทรหดมากนะคะ ตากแดดมา 5 วันเต็ม แล้วก็ ยังมีอีก ยังได้ตากแดดเรื่อยๆ รวมถึงแดดเมืองไทยก็รู้กันอยู่เนาะเดินออกมาหน้าประตูบ้าน โอ้โห ร้อนใช่ไหมรอรถเมล์ทิ้งร้อน นั่งอยู่ในรถเมล์ยังเหมือนแบบ เหมือนได้ตากแดดชายทะเลอยู่เบาๆ <laughs> อย่างนี้ ร้อนเวอร์ร้อนมากใช่ไหมเพราะฉะนั้นเป็นอย่างนี้เลยอะแอบตัวลายๆนิดนึงนะ แต่ว่าอันนี้ก็ดีขึ้นแล้วแหละ แต่ว่ายังอาจจะเห็นนิดหน่อยลายๆด่างๆ เป็นกระอะไรอย่างนี้ แดดร้อนเวอร์เนาะเมืองไทยนะคะ ก็มาดูกันค่ะ อันนี้เลย Colly Collagen นะคะ ที่หลายๆคนรู้จักนะคะ รู้จักได้แบบอะไรอะพี่โดมอะไรงั้นแหละ ก็ความจริงก็เป็นแฟนคลับพี่โดมอยู่ ก็ไปแอบดูของพี่โดมก็เลย พี่โดมบอกว่าดี เขาก็เลยว่าดี เขาเลยมาเชื่อลองดูบ้างนะคะ นี่ชงดื่มแบบนี้เลยนะคะ ชงง่ายๆ ก็แค่นะ เอาน้ำใส่ลงไปเสร็จแล้วเทผงที่หลังนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่ผงลงไปก่อนแล้วใส่น้ำเนี่ย มันจะคนไม่ค่อยสะดวก มันจะแบบค่อนข้างเป็นก้อนอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวบอกเคล็ดลับด้วยนะคะ ก็คือใส่น้ำลงไปก่อนแล้วใส่ผงที่หลังนะคะ โอ้เป็นแบบนี้เลย พร้อมทาน หอมด้วย ไม่ได้โม้นะ หอมจริงนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าดื่มง่ายทานง่ายนะคะ เคยทานคอลลาเจนยี่ห้ออื่นมาบ้างแหละ แต่ว่ามัน แบบว่าต้องเอามาผสมโยเกิร์ตกิน หรือว่าเอามาผสมนม สารภาพตามตรงว่าตอนนี้ไม่หมดกระปุกเลย เพราะว่าลืมผสม <laughs> อะไรอย่างนี้นะ รวมแบบแล้วแบบค่อนข้างวุ่นวายกระปุกเท่านี้เนี่ยพกไปไหนมาไหนไม่สะดวก นี่ค่ะ เดี๋ยวแอบแกะให้ดูนะคะว่าเวลาที่เราไปทำงานหรือว่าไปไหนมาไหนเนี่ยพกไปได้ด้วย นี่เลย เป็นซองๆแบบนี้สะดวกชงสะดวกทานสะดวกพกนะคะ เดี๋ยวทานให้ดู ว่าหอมจริงๆทานง่ายนะคะ ครึ่งแก้วแล้ว แอบมาโชว์บ้านด้วยอ่ะ แถวนี้แบบว่าปกติไม่ค่อยถ่ายบ้านให้ดูนะ ก่อนที่ช้อนจะทิ่มหน้า แอบเอาช้อนออกก่อน จะทานให้ดูว่าทานหมดนะ อร่อยจริงๆ หวานมาก แล้วก็ไม่เหม็นนะ ใครบอกว่าคอลลาเจนเหม็น เชย ยี่ห้อนี้ไม่เหม็นนะจ๊ะ ใกล้ละ ใกล้ละ ใกล้หมดละ โอเค หมดแล้ว โชว์ก่อนว่าหมดแล้ว อยากจะบิดทาน <laughs> อร่อยเวอร์อร่อยจริงๆนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปค่ะว่า นอกจากมันทานง่ายเนี่ย แล้วก็ ที่บอกว่าตากแดดมานะ ก็ มันก็ใสขึ้นนะ รอยลายตรงเนี้ยเป็นกงเป็นกะ มันก็แบบไม่ค่อยชัดแล้วลืมถ่ายไว้ก่อนด้วยว่าแบบตกใจอะตัวเองกะขึ้นอะกะขึ้นตัวยากแล้ว แล้วก็ผิวตัวนะคะยังขนาดนี้ เพราะฉะนั้นหน้าค่ะสำคัญมากนะคะ ช่วงนี้แอบหน้าหมองคล้ำนิดนึงทำงานเยอะ ทำงานทุกวันเลย เสาร์อาทิตย์ก็ทำอะไรอย่างนี้ ทำงานเยอะเกินไป แล้วก็หน้ามันจะหมอง หน้ามันจะคล้ำใช่ไหม แล้วก็ตากแดดเยอะด้วยอะไรเงี้ย พักผ่อนไม่พอ โอ้โห หน้าโทรม ชัวร์ สิวตามหา สิวถามหาด้วย แต่ว่าแอบให้ดูก่อน ไม่มีสิวแล้ว เพราะว่านี่เลย อีกหนึ่งอย่างนะคะ จากคอลลี่เหมือนกันนะคะ ก็อันนี้ค่ะ พอทานคอลลาเจนไปปุ๊บนะคะ ตอนไปซื้อเขาบอกว่า เนี่ยเดี๋ยวพี่แนะนำอีกหนึ่งอย่างนะน้องลองเอาไปใช้ดู นี่ เป็นเซรั่มค่ะ จากคอลลี่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นพอใช้ไปปุ๊บนะคะ ก็ นะ พอใช้ไปปุ๊บค่ะ ก็น่าจากที่ว่า หมองคล้ำนะคะ แล้วก็เริ่มมีสิวอะไรเงี้ย นอนน้อยพักผ่อนน้อยนะคะ ก็ เริ่มดีขึ้น อันนี้เลย Divoi นะคะ จากคอลลี่ เป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย นะคะ แล้วก็กล่องมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ดีขึ้นเยอะ หน้าดีขึ้นเยอะนะคะ ใช้ก็แบบทาก่อนนอน แล้วตื่นขึ้นมา โอ้โห แบบรู้สึกเลยอะว่าแบบหน้ามันดีขึ้น ปกติอะแบบว่าไม่ค่อยกล้าใช้อะไรที่แบบ เราไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า เอ้ย คอลลี่เขาก็มีชื่อเนาะ แบบว่าเขาก็อยู่มานานแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยแบบลองใช้ดู เพราะว่าหน้าโทรมมากแล้ว โทรมเวอร์ ก็ลองใช้ดู โอ้โห แบบทาไปปุ๊บนะ ก่อนนอนตื่นขึ้นมาแบบทาไปไม่คิดอะไร เขาบอกให้ซื้อมาก็โอเค โอเค ลองซื้อมา ลองใช้ดู ทาไปปุ๊บ นอนปุ๊บ ตื่นขึ้นมา เอ้ย หน้ามันแบบเหมือนมัน fresh ขึ้น เหมือนมันสดชื่นขึ้น มันดูดีขึ้นอะไรเงี้ย ทีนี้ติดจ้า ใช้ทุกวัน ไม่เคยขาดนะ นี่เพิ่งใช้มาประมาณ ไม่ถึงอาทิตย์ดีแต่แบบยุบไปขนาดนี้แล้วอะ ใช้บ่อย ใช้เวอร์นะคะ ก็ฝากไปด้วย2ตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะว่าเราใช้อะไรดีๆ เดี๋ยวเอามาฝากกันอีกค่ะ ตอนนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวออกไปทำงานก่อน บ๊ายบาย ระวังรักษาสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย จุ๊บๆ